8, 7, 6, 5.
Oppenheimer นะครับเป็นผลงานเรื่องล่าสุดของ christopher nolan โดยหนังเรื่องนี้นั้นได้เล่าถึงเรื่องราวของเจโรเบิร์ต oppenheimer หรือนักฟิสิกส์ชาวอเมริกันผู้เป็นบิดาของระเบิดปรมาณูในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 โดยตัวหนังนั้นทาง christopher nolan ได้ดัดแปลงบทหนังด้วยตนเองจากหนังสือรางวัลชื่อดังอย่าง American Prometheus: The Triumph and Tragedy of J. Robert Oppenheimer ที่เขียนโดยสุดยอดนักเขียนอย่างคายเบิร์ดและมาร์ติน เจ เชอร์วินครับ และนั่นจึงกลายเป็นที่มาของบทหนัง 180 หน้า ความยาว 180 นาที และมาพร้อมกับทุนสร้าง 180 ล้านเหรียญกับ Oppenheimer ของ christopher nolan ครับ ต้องขอบอกว่าผลงานของ christopher nolan ที่ผ่านมานั้นล้วนแต่เป็นหนังที่ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีมาโดยตลอด และผลงานต่างๆของแกนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคำว่าเวลาทั้งนั้นเลย ซึ่งถ้าหากใครเป็นแฟนตัวยงของ christopher nolan อยู่แล้วก็คงรู้ดีว่าตัวของโนแลนนั้นเป็นผู้กำกับที่มักจะถ่ายทำหนังของตัวเองด้วยกล้อง IMAX และเขามักจะไม่พึ่งพาหรือถึงขั้นหลีกเลี่ยงเทคนิคพิเศษทางคอมพิวเตอร์หรือก็คือแกไม่พึ่ง CGI ใดๆในผลงานเรื่องต่างๆของแกเลยครับ ใน Oppenheimer นี้ก็เป็นอีกหนึ่งในหนังที่ใช้ดาราระดับแม่เหล็กหลายคนเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็น cillianmurphy ในบทนำเสริมทัพด้วย robert downey jr. matt damon emily blunt florence pugh ลามี่มาเล็ก เจสันคลาร์ก เคนเนธบรานาค เคซี่เอฟเฟล็ก แกรี่โอแมน เจมส์ดาร์ซี่ และเดนดีฮาน อีกทั้งเสริมทัพด้วยนักแสดงอีกมากมายครับ โดยนักแสดงหลายต่อหลายคนที่กล่าวมานี้ก็มีอยู่บางคนครับที่ยอมลดค่าตัวของตัวเองลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเพียงเพราะอยากร่วมงานกับ christopher nolan ครับ และ robert downey jr. หนึ่งในนักแสดงในเรื่องนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่า Oppenheimer นี้เป็นผลงานหนังที่ดีที่สุดที่เขาเคยแสดงมาเลยครับ นอกจากนี้ยังมีนักแสดงและทีมงานอีกหลายคนที่ออกมาพูดถึงการทำงานของ christopher nolan อย่างมีสปิริตเอามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำที่รวดเร็ว เพราะตัวหนังนั้นถ่ายทำเพียงแค่ 57 วันเท่านั้นและปิดกล้องลง ซึ่งถือว่าเป็นการถ่ายทำที่รวดเร็วเอามากๆ แต่ก็ออกมาเป็นภาพยนตร์ที่เป็นสุดยอดผลงานของ christopher nolan ในเวลานี้อีกด้วยครับ โดยตัวหนังนั้นได้รับคำวิจารณ์อย่างยอดเยี่ยมจากทั้งฝั่งของนักวิจารณ์และฝั่งของคนดูครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเอามากๆ และหนังนั้นได้เข้าฉายชนกับบาร์บี้ในวันเดียวกัน ซึ่งทางฝั่งของเรื่องนั้นก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ออกมาดีไม่แพ้กันครับ และถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่มีหนังเรื่องใหม่เข้าฉายพร้อมกันถึง 2 เรื่องในสัปดาห์เดียวกัน โดยคนที่เป็นคอหนังก็คงจะแฮปปี้ไม่น้อยเลย แต่ส่วนตัวผมคงดูทีละเรื่องเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปครับ ก็คงรอดูกันต่อไปครับว่าหนังจะทำเงินไปมากน้อยเพียงใด และทางบ้านนอกคอกหนังก็จะนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันตลอดเรื่อยๆแน่นอนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของบ้านนอกคอกหนังที่นำเสนอในวันนี้ครับ